เอา เธอไม่ได้ขับเบนซ์มาบอก
นี่เด้
เอาแล้วเมื่อกี้บอกว่าขับเบนซ์นั่งแอร์เย็นๆไหมคือเข้าใจว่าขับเบนซ์ เอา CEO ปันใดดิ CEO แนวใดวะ อันนี้ CEO เงินล้านจริงไหมคะนี่ เอาอย่าเฝ้าไป รอก่อน เอาขึ้นก็ขึ้น เออไปสไตล์ได้เวอร์ เออ CEO สุด
ไปบ่
ขึ้น บ่กล้าไปไหม วาย CEO อหย่างมาขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้
เอามาประชุม
โอ้ ประชุมที่สตาร์บัคตัดบ่
สตาร์บัคเด้อ
เออแต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ชิคเนาะ พูนเต้นเบนเขาอยู่ทั้งพูน เอาย่างไป ถอดรองเท้าทำไมอ่ะ
เอาสู กูเลือก
โอ้ ไทยบ้านมาก ไทยบ้าน
ปลาเจอบันได